อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในวันสุดท้าย คืนหมาหอนเชลซีจะคว้าผู้เล่นมาเสริมทัพได้หรือไม่ มีรายงานจาก Daily Mail เปิดเผยว่าเชลซีมีโอกาสคว้าตัวชูสกุนเด้มาร่วมทีมหลังจากตกลงค่าตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเชลซีแอบเลราฟินญาปีกตัวท็อปของลีดส์ยูไนเต็ด Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในช่วงเรียกว่าโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวการซื้อขายในวันสุดท้ายเรียกว่าคืนหมาหอนเนี่ยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิม Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Celerio ราคาพิเศษเพียงแค่ 328,000 บาท ก็ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ รวมไปถึง ในส่วนของของรางวัลที่มีมาแจกกันโดยตลอดนะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการอัปเดตเนี่ยก็คงมีได้ตลอดแน่นอนนะฮะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเชลซีนะครับ เรื่องราวของติโนอันยอรินครับ The Athletic รายงานว่าเชลซีเนี่ยตกลงที่จะปล่อยติโนอันยอรินให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนะครับ หลังจากโลโคโมทีฟมอสโกเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสัญญายืมตัวนะครับ ซึ่งปัจจุบันฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยก็อยู่อันดับ 7 ในศึกของแชมเปี้ยนชิพนะครับ ถ้าจำมาได้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นี่ก็เป็นอดีตทีมเก่าของ พิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยนะฮะ ก็มีแววเหมือนกันนะฮะว่าจะขึ้นมาเล่นใน Premier League อีกครั้งหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้เคยขึ้นมาแล้วก็ปีแรกก็ตกไปเลยนะครับ ขณะที่อดัมนิวสันครับรายงานว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยจะดึงตัวติโนอันจอรินไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ว่าถ้าหมด สัญญายืมตัวกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็เซาแธมป์ตันอาจจะดึงตัวอันจอรินไปร่วมทีมนะเซาแธมป์ตันนี่ชอบจริงนะฮะเด็กเชลซีเนี่ยนะครับส่วนอาร์สครับสื่อจากสเปนรายงานว่าเชลซีใกล้ตกลงกับเซบีย่าเรื่องค่าตัวของชูสกุนเด้ได้เร็วๆนี้ โดยค่าตัวนักเตะเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 41.6 ล้านปอนด์เนื่องจากเซบีย่าเองก็ต้องการปรับตัวเลขในบัญชีของทีมเช่นกัน โดยคาดว่าการเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นก่อนจบซีซั่นนี้นะครับก็รอลุ้นไม่รู้ว่าจะมีพลิกในวันสุดท้ายคืนหมาหอนหรือเปล่าสำหรับชูสกุนเด้แต่ผมเชื่อว่าแน่ๆคือซัมเมอร์มีแน่นอนนะครับแต่หวังว่าอยากได้ตัวในเดือนมกราคมนี้นะครับขณะที่ Sky Sport ครับรายงานว่าหลังจากตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีมานาน ล่าสุดอุสมานเดมเบเล่ครับตกลงสัญญาปากเปล่ากับเปแอสเชเพื่อย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าคืนสุดท้ายวันนี้เนี่ย อุสมานเดมเบเล่จะตกลงย้ายไปร่วมทีมไหนกันแน่นะครับแต่จริงๆแล้วเชลซีเนี่ยมีข่าวเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาแต่ผมก็ดูแล้วเชลซีไม่น่าเอามานะครับจากการวิเคราะห์เพราะว่าตลาดซื้อขายช่วงนี้โอเคมันอาจจะพลิกผันได้อาจจะมาก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองไปในทางที่อาจจะไม่มาเพราะว่าอย่าลืมว่าเชลซีก็มีทั้งพูลิซิชโอดอยซีเย็กฮาแวร์ตแวร์เนอร์ไม่รู้ว่าเชลซีเอาตัวรุกเข้ามาเพิ่มเติมทำไมแต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเปเชถอดใจแล้วแหมเชลซีดันโดดเข้าไปในตลาดหรือแม้กระทั่งเอเย่นของเดมเบเล่เองก็เฮ้ยพอไม่มีสังกัดก็อยากให้ย้ายไปเชลซีเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ครับตลาดซื้อขายนักเตะต่อให้บอกว่าโอกาสแนวโน้มยากแต่สุดท้ายก็พลิกขึ้นมาได้นี่แหละครับโลกของฟุตบอลนะครับนอกจากนี้ครับยังมีข่าวเพิ่มเติมจาก Daily Mail ว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจในตัวของราฟินญานะครับปีกของลีดส์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับแฟนเชลซีหลายคนนี่เห็นบ่นอยากได้นะราฟินญาของลีดส์ยูไนเต็ดแต่จาก Daily Mail ก็ตีไว้ว่าเป็นลือไว้ก่อนขณะที่ Daily Telegraph ครับรายงานว่าลีดส์ยูไนเต็ดก็ได้สอบถามเชลซีเกี่ยวกับเคนเนดีครับแต่ยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่เชลซีนะสำหรับทางเคนเนดีนะครับขณะที่ จอชนันนะครับกองหน้าดาวรุ่งของเชลซีเนี่ยได้รับความสนใจจะยืมตัวไปใช้งานจากหลายทีมในฮอลแลนด์แล้วก็เยอรมันนะครับจอชนันนี่เป็นนักเตะดาวรุ่งชุดเล็กของเชลซีนะฮะอันนี้รายการจากสปอร์ตวันนะครับส่วนไจมอนจอห์นสันครับ จากเดอะแอธเลติกครับรายงานว่าเกป้าหรือมาคัสเบตติเนลลี่จะได้ลงเล่นอีกอย่างน้อย1เกมเนื่องจากเอดูอาร์เมนดี้เพิ่งพาทีมเซเนกัลเข้ารอบตัดเชือกคัพออฟเนชั่นและน่าจะพาทีมทะลุเข้าชิงได้นะฮะซึ่งจะเตะกันในวันอาทิตย์แต่เชลซีจะไม่มีโปรแกรมนะฮะตอนนั้นแต่ว่าจะมี FA คัพนะฮะซึ่งจะเจอกับพลีมัธในวันเสาร์ซึ่งค่อนข้างจะสบายเพราะฉะนั้นเกมในวันเสาร์กับพลีมัธเนี่ยน่าจะเป็นเบตติเนลลี่หรือไม่ก็เกป้านะฮะเพราะว่าวันอาทิตย์นี่ทางเมนดี้จะลงเฝ้าเสาให้กับเซเนกัลส่วน Sky Sport ครับรายงานว่าเอลตันประกาศแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมด้วยสัญญา 2 ปีครึ่งนะครับแต่ข่าวล่าสุดจากที่ผมเข้าไปเช็คเนี่ยเรื่องของแฟรงค์แลมพาร์ดยังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวดูว่า ทางแลมพาร์ดเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเพราะว่ามีภาพล่าสุดเหมือนแค่รอเปิดตัวเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยก็รอแล้วกันนะครับสำหรับแลมพาร์ดแต่ดูแล้วไม่พลาดแน่นอนครับแลมพาร์ดไปทางเอเวอร์ตันแน่นอนนะครับขณะเดียวกันมีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเตรียมดึงตัวพอลคลีเมนต์ไปเป็นทีมสตาฟโค้ชเนื่องจากแอนโทนีแบร์รี่เนี่ยน่าจะตัดสินใจอยู่กับทีมต่อส่วนในกรณีของโจเอ็ดเวิร์ดและก็คริสโจนเนี่ยก็เตรียมอำลาเชลซีไปร่วมงานกับแลมพาร์ดนะครับแต่ว่าแอนโทนีแบร์รี่ยังอยู่กับทีมต่อนะครับขณะที่แมตต์ลอก็รายงานเพิ่มเติมครับไม่ใช่ว่าเรื่องแปลกอะไรเลยครับที่แลมพาร์ดจะอยากได้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปใช้งานนะครับเพราะมีข่าวว่าเอลตันเนี่ยตกลงฟันเดอร์เบกได้แล้วเพราะว่าเหมือนกับทางแลมพาร์ดเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของอาแจ็กซ์ในชุดที่อาแจ็กซ์เข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศของ UCL ถ้าจำกันได้ครับไม่แปลกใจที่อาแจ็กซ์ชุดนั้นไปถึงรอบรองพอหลังจากจบฤดูกาลแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยทุ่มเงินดึงฮาคิมซีเยกมาร่วมทีมทันที ก็ไม่แปลกใจที่แลมพาร์ดพอไปอยู่กับเอเวอร์ตันเขาก็อยากที่จะได้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเช่นกันนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าโจเอ็ดเวิร์ดส์เนี่ยกำลังเก็บข้าวของย้ายไปร่วมทีม เอเวอร์ตันแล้วก็จะไปทำงานร่วมกับแฟรงค์แลมพาร์ดขณะที่แอนโทนีแบร์รี่จะอยู่ต่อไปสื่อหลายสำนักรายงานเหมือนกันครับว่าโจเอ็ดเวิร์ดไปเอเวอร์ตันแน่นอนนะครับขณะที่แอนโทนีแบร์รี่เนี่ยนะฮะจาก The Athletic รายงานว่าได้พูดคุย กับทางเอเวอร์ตันแล้วแต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากเชลซีในเวลานี้เมื่อวานผมพูดเรื่องนี้แล้วนะครับเรื่องของแอนโทนีแบร์รี่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นคนดูแลเรื่องของ set piece เรื่องของลูกตั้งเตะเพราะฉะนั้นถ้าแอนโทนีแบร์รี่ไปตอนนี้เชลซีระส่ำแน่นอนนะครับขณะที่ไซมอนฟิลิปก็ให้ทัศนะว่าการที่เชลซีสามารถเก็บแอนโทนีแบร์รี่เอาไว้เนี่ยถือว่าเป็นดีลสำคัญที่สุดในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะสตาฟโค้ชเรื่องลูก set piece เรื่องลูกตั้งเตะเนี่ยถ้าย้ายออกไปบางทีมันมีเรื่องของ team spirit ด้วยนะครับอย่าลืมว่านักเตะหลายคนก็อาจจะชื่นชอบกับการทำงานกับโค้ชคนนี้แต่ปรากฏว่าโค้ชคนนี้ออกไปมันก็อาจจะทำให้บรรยากาศทีมมันดูแปลกไปด้วยเพราะฉะนั้นการรั้งแอนโทนีแบร์รี่เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างที่ไซมอนฟิลิปบอกถือว่าสำคัญมากๆนะครับขณะเดียวกันข่าวร้อนในวงการฟุตบอลเมื่อวานนี้น่าจะเป็นเรื่องของเมสันกรีนวูดครับถูกตำรวจจับกุมเพื่อนำไปสอบปากคำหลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัยในกรณีที่ทำร้ายร่างกายนางแบบสาวแฮร์ริเอต ร็อบสันในขณะที่แมนยูต้นสังกัดนะบอกว่าจะพักนักเตะโดยไม่ให้ซ้อมไม่ให้เล่นนะไปจนคดีนี้จะจบนะฮะก็ถือว่าทำตัวเองนะฮะสำหรับทางเมสันกรีนวูดนะครับส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจครับบาร์เซโลนาใกล้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวปีแอร์เมริกโอบาเมยองมาร่วมทีมแล้วโดยที่จะไม่มีการจ่ายค่ายืมแต่นะฮะอยู่ในขั้นตอนในการตกลงค่าเหนื่อยอาจจะจ่ายค่าเหนื่อยคือต้องดูว่าบาร์ซ่าจะจ่ายเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยโอบาเมยองอยู่ที่ 350,000 ปอนด์นะครับซึ่งบาร์ซ่าคงจ่ายไม่ไหวแต่ต้องเคลียร์กับอาร์เซนอลว่าสุดท้ายจะจ่ายยังไงนะฮะส่วนแมนยูครับตกลงที่จะปล่อยฟิลโจนให้กับบอกโดยืมตัวไปใช้งานแต่นักเตะปฏิเสธที่จะย้ายออกไปทำให้ดีลมันล่มไปนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับขณะที่โรมาโน่ก็ยังรายงานเพิ่มเติมว่าสเปอร์เนี่ยปล่อยตองกีเอนโดเบเล่ให้กับโอลิมปิกยียงครับยืมตัวไปจนจบซีซั่นพร้อมออปชั่นในการซื้อขาดนอกจากนี้ยังมีข่าวเรื่องของโรมาโน่รายงานว่ายูเวนตุสคว้าตัวเดนิส ซากาเรียครับมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 5 ล้านยูโรบวก add-on อีก 3 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2026 นะครับก็ดีลนี้มันเลยทำให้ยูเวนตุสเนี่ยพอได้ซากาเรียปั๊บเขาก็ปล่อยโรดิโกเบนเทนคูให้กับสเปอร์นะครับด้วยค่าตัว 19 ล้านยูโรบวกออปชั่นแล้วก็ปล่อยเดยันคูลูเซฟสกี้ไปด้วยสัญญายืมตัว 18 เดือนนะครับนอกจากนี้มีข่าวเรื่องดีนเฮนเดอร์สันจะย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลแบบยืมตัวก่อนตลาดซื้อขายจะปิดนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันเดี๋ยวผมลองดูข่าวเพิ่มเติมให้เรื่องของการซื้อขายของทีมอื่นๆส่วนแฟนเชลซีก็ลุ้นนะครับผมว่าช่วงท้ายมีมากสุดก็น่าจะเป็นเดมเบเล่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เรื่องของชูสกุนเด้ที่เหลือเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลลืมไปมีภาพการเซ็นสัญญากับบูโน่กิมาเรสหรือว่ากิมาไรส์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ33ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 6.7 ล้านปอนด์นะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการและสำหรับบูโน่กิมาเรสอีกคนหนึ่งที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือหลุยส์ดิอาสนะครับซึ่งจะสวมเสื้อหมายเลข 23 ให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยแล้วก็เดี๋ยวลุ้นกันตลาดซื้อขายในวันนี้วันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีบิ๊กดีลเกิดขึ้นในคืนหมาหอนหรือเปล่าติดตามได้แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู